ความสูงกัน
มีนา
นี่คือความสูงแปดบล็อก
ที่ผ่านมา
โอเคเข้าไปได้ง่ายๆ เจ็ดจุดห้า บล็อก
ไปมา
เจ็ด บล็อก
สภา
หกจุด
ฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาล
ห้าบล็อกหกบล็อก
ไกลของมึงนี่มันไกลแค่ไหนวะ
ชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะล่าสุดเนี่ยก็มีการโพสต์อินสตาแกรม
ห้าจุดห้าบล็อก ห้า บล็อก
ดินเนอร์กับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลที่โรงแรมโรสวูดเมื่อคืนนี้นะคะ
สี่จุดห้าสี่ สี่ผมเริ่มเข้าไม่ได้แล้วนะ
การพูดคุยหัวเราะกันอย่างอารมณ์ดีค่ะพร้อมกับข้อความ
หืม What the
ว่า
hell
จะทานข้าวไม่เกินจริงนั่งฟัง
เออเออ
สภาจาก
ต่อไป
ย้อนไปถึงสมัยท่านนายกชาติชายชินวัตร
โอ้ผมยังเข้าได้อยู่ ผมยังเข้าได้อยู่
อภิปรายอย่าง
เออ เข้าไม่ได้แล้ว ทำได้ไงโบ
มีกำลัง
ทำได้ไงโบ ถามจริงเนี่ย
ขณะที่คุณอนุทินค่ะ
ผมลองแบบ
โอเค ผมเข้าได้ผมเข้าได้
นายก อภิปรายไม่ไว้วางใจไปได้แล้วก็แนะนำ
ผมเข้าได้เป็นอย่าง โอ้โห
อย่าไปอ่อนไหวต่อคำพูด
อัน โอ้ เอาแล้วทำไมผมออกไม่ได้อะ ผมขอรีเซ็ตแล้วกัน
มันจะมีแบบว่าให้แบบกดไปลงใช่ปะแล้วก็มี
อันนี้คือจี ชิส
บวกบวกป้อม
<laughs>
อ้าว เย็บ
เข้าไปได้ไงโบ
จุกจุก
อันนี้เป็นครั้งแรกของท่าน ทุกคนเวลา
สองสองสองห้าเลย
ผมนี่ครั้งที่หกแล้ว
ฮะ
ก็เลยบอกว่า
สามกระดุม
เต้น
ช่อง
ควบคุมอารมณ์
ท่อ
เอ่อ
อากาศนี่นะ
ไม่ดีอย่าไป เอ่อ อย่าไป
ไหนขอลองดูตรงนี้หน่อยเข้าไปได้ไหม
อะไรกิฟอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
กระแทก
เข้าไป เฮ้ย เข้าไปได้ครับ เข้าไปได้ เออ
สะอาดสสพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันนะคะว่าต้องมีทีมองครักษ์พิทักษ์ข้อบังคับประชุมสภาเพราะว่าอาจจะมีความพยายามอภิปรายในลักษณะที่ผิดข้อบังคับค่ะแล้วก็ย้อน
ผมเข้าไปได้ อันนี้คือ วัดความแคบใช่ปะ เริ่มไม่ใช่แล้ว โอ้
หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอภิปรายมากกว่าสสหลายคนของพรรคประชาชน ในขณะที่ฝ่ายฝ่ายค้าน
พวกเราก็ทำได้เหมือนกัน
ตั้งอยู่
นะคะก็พูดถึงการนัดดินเนอร์ของหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลว่าสะท้อนถึงความหวั่นไหวไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันแล้วก็ตั้งข้อสังเกตการเตรียมนิสิต
อืม แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ข้างบนมีอะไร เดี๋ยวขอไปดูหน่อยโอ้
พร้อมที่จะชี้แจงใช่หรือไม่
มีอันนี้อยู่ แล้วอันนี้อ่านว่าอะไรนะ เฮ้ย จะอ่าน เออ
ผมกดผมกด
ไม่พร้อม
ขอดูหน่อย
แจงกันไม่พร้อมที่จะตอบคำถามใช่ไหม
สระว่ายน้ำสำหรับทดสอบการเคลื่อนไหว อ๋อ ทดสอบการเคลื่อนไหว
ว่ารัฐบาลนี้กลัวเหลือเกินนะครับกลัวการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้นะครับและมันก็ยิ่งสะท้อนว่าการที่จะต้องมีการนัดดินเนอร์พูดคุยอะไรกันต่างๆเนี่ยแสดงว่ามันสะท้อนถึงความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันของคนในรัฐบาล
เหรอ
คือการเมืองเราติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับวันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ช่องสามของเราจะมีอายุครบ ห้าสิบห้า ปีแล้วนะครับ
ใช่เหรอ
ขอเชิญทุกท่านนะครับที่เก็บงานเนื่องในโอกาสครบรอบ
ผมยิงร่วงไปแล้วหลายรอบแล้วนะ
ห้าสิบห้า
อื
สถานีโทรทัศน์
ไม่มีอะไรให้ผมเล่นแล้วอ่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา
มีแค่เนี้ย
หกนาฬิกา
ศูนย์ศูนย์กระดุมนี่คือ เออศูนย์สตัดนี่คือเข้าไม่ได้
รับของขวัญ
ไม่มีความเป็นไปได้ ศูนย์จุดห้า คือแทบเป็นไปไม่ได้หนึ่งก็ด้วย
ราชมูลนิธิ
หนึ่งจุดห้า
โดยสั่งจ่ายเช็คในนามศิริราชมูลนิธิหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาศิริราชบัญชีกระแสรายวันนะครับชื่อบัญชีศิริราชมูลนิธิ
สองกระดุมก็ไม่ได้ แต่ว่า สองจุดห้ากระดุมคือยากมาก อันนี้ก็ยาก อันนี้ก็ยากเหมือนกันแต่ว่าอันนี้
เลขที่บัญชีนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หก
อันนี้คือปานกลาง
สาม ศูนย์ สี่ หก ห้า ศูนย์ ห้า ตามนี้เลย
หึ อะไร
ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะช่องสามห้าสิบห้าปีแล้วค่ะ
เออตั้งแต่สองกระดุม
แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับเรื่องเด่นวันนี้เสาร์อาทิตย์ค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สองจุดห้ากระดุมหรือว่าสองจุดห้าสตัดขึ้นไปเนี่ย คือ คือยาก ยาก แล้วก็อันนี้คือปานกลาง ปานกลาง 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 ง่าย ง่าย ง่ายมาก ง่ายมาก แล้วก็ หนูไป ถ้าคุณผ่านไอแปดสตัดไม่ได้คือคุณนูบนะครับผู้
เฮ้ยไม่แตก
And I go she was on เดี๋ยวผมนะครับ
บอกให้บอกให้
จะลองเป็นปลานะครับผม
มันอยู่ใต้ไข่มันอยู่ใต้ไข่
เพราะว่าผมจะทำแบบในรูปนี้นั่นเองเย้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  โอเคเราก็เข้ามา ในแมปแล้วนะครับผม เราก็
ซ้ายบน
จะเป็นปลานะครับผม แต่ว่าอย่างหนึ่งที่สม สำคัญมากๆเนี่ย ก็คือ เออไอ ไอกะละมังอันนี้นั่นเองครับ ถ้ามันแตกเนี่ย เราจะไม่สามารถอยู่ใน ไหนได้เลย แต่ว่ามันแตกในนี้ได้ครับ คนนั้นชื่อว่าแซนด์วิชใช่ไหม
อยู่ใต้สะพาน
อี ไปเลยเอ เอ้ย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  โอเคโอเค สามสองหนึ่งไป
เฮ้ยไอ้
สาม สอง หนึ่งเออ
เขาซ้อมทัน
สามสองหนึ่งไปเออ เออ เออ โอเคโอเคโอเค ผมไม่อยากใช้แบบนั้นอ่ะ ผมอยากใช้แบบนี้มากกว่า สามสองหนึ่ง ไป เออเฮือไม่ได้ อึ๊บไป หืม อือ ไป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 เวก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 อือ อันนั้นก็ชีชีเบอร์ชี
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
ไป เออเออ เข้าโถใหม่ละเข้าโถใหม่ละ วิ่งวิ่งวิ่งช้าลง อี
ไม่เจอสี่เขา
อืม เออ เออ เอ้ย เยอะ เยอะ เยอะโอเค ไป อันนี้ก็ชี ไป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  เวเวเวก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 ตึงตึงตึง ไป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  ไปไปตรงนั้นไปตรงนั้นอย่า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 ตกอย่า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 ตกเว้ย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  เฮ้ยเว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 ้ย
ตู้
เว้ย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 
ลงอยู่
เว้ย ไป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  เว้ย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 ตื้อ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 
ทำบัฟไอ้นี่ไม่ได้เลย
ตื้อ ตื้อ
เติมน้ำมันตรงเนี้ยขับรถ
เอ้ยเย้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 
ไป ยังอีก
เย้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 
หลบหนี
หลบหนีเหรอ อีเวทใช่ไหมอ่ะ อีเวทหลบหนี
คือที่มือถือ ของบ้างวะที่จำไม่ได้
โอ้ยเจ็บ ยาต้องชดใช้ค่าเจ็บมาหนึ่งล้านบาท แอนก็ชี เอ้ยไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็ชีชีชี อ่าฮ่าฮ่าฉันลงมาในนี้แล้ว แสดงว่าฉันปลอดภัยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันปลอดภัยเนอะ เอ้ย อืม In
ไม่มีเสียง
my kingdom.
มันก็เท่ากับว่าถ้าเราดับหัวไม่ต้อง
Wake, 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 wake. Wake, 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 wake.
เวกเวกเวก เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วสบายสบาย ไปเลยโคตรแหลกเลยตอนนี้โอ้ อาเฮือปลาตาย เอ๊ปลาตายเอ๊
มันคล้ายกัน
ฟื้นคืนชีพ
หลบสิ
เอ๊เจ๊
เอาเรียนเรื่องอะไร แต่คนเดียวก็ไหว
หลบไหนอะไร
คุณจะไปเที่ยวคนเดียว
อะไรนะ
ตั้งไปไหนวะ ความร้อย
อันนี้ก็ชี
แผ่นดิน ถึงสะพาน
เอา เวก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 ดู ดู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 
ตรงยาวลงทะเล
ไปเอ้ยอย่าอย่าอย่าช้าช้าช้า
ไม่ออก
ช้าก่อนอืม
เอาครับ ไปไหนวะ อ๋อเข้าผับแล้วหายเลยที่อะไร
อะไรก็ที่ว่าส
อ๋อเข้าผับแล้วหาย
เก นอนสัว ไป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 
มีตอมอ
ไปไอ้ไอ้ไอ้
บอกเลยกัน เลย
wake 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 up
ลูกซองมัน
ขอเธอไปตรงนู้นเถอะเออ ไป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  wake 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 up wake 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 อืม เออ wake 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 up อืมฟื้นคืนชีพ มีโลบะครับฟื้นคืนชีพได้เอ้ยโอ้ยโอ้ย มีโลบัคครับเลยฟื้นคืนชีพได้ เอ๊ผมฟื้นคืนชีพได้มีโลบัค
ไปไหนไปไหน
มั่วแล้วมั่วแล้ว
ใจปูน
ไม่มีโลบัคแต่ว่าฟื้นคืนชีพ แต่ว่าไม่ได้อยู่จุดเดิมแสดงว่า ไม่ได้มีโลบัคจริงๆบ้านะนี่แกรู้ได้ไงนั่นเป็นความลับของเผ่าอาริมาลิงาลุง
มา
ลิงกังมุลิมุลิมุลิ
ลุกดิ
เออปลาตาย
เจอตังค์ไหมแบงค์ร้อยอ่ะ
ทำไปแล้ว
หืม
ไม่อะ เนี่ยไม่เห็นเลย
นอนเล่นอยู่นั่นน่ะนอนพูดอยู่นั่นน่ะนอนอยู่นี่หลบ
หนีลบ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน
อร่อยยังไงพี่
โอเค
อร่อยซองเดียวจบจบป้า
อือไป เอา
อย่าแค่ทำความสะอาด ต้อง
โอเค โอเค โอเค
นีเวีย Acne Care Micellar
สามสองหนึ่ง
สารสกัดแมกโนเลียลบเมคอัพหมดจดช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
ไป เออ เอาใหม่ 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 คราวนี้ต้องทำให้ได้ ไป
เฮ้ยเหี้ยไปชนมัน
งั้น งั้นต้องหันหัวขึ้นครับ หันหัวขึ้น
ไม่ใช่แค่
หันหัวขึ้น เดินไม่ได้อีกทีนี้
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์
แกะออกมาหน่อยวะเนี่ยเยอะแยะเนี่ยสองสามถุงเนี่ย
อุ้ยไป
ควายเอ้ยแกะมันนอนหงอยู่นั่นแหละ
โอกาสของคนรุ่นใหม่ที่มีฝันอยากเป็นดีไซเนอร์มาถึงแล้วกับงาน
ใส่ก่อนเอาไปลง
เอาแล้ว
Plus Size Thailand Designer Award สองพันยี่สิบห้า
อีต้อง
ทองพลาซ่าเปิดโอกาสให้ดีไซเนอร์รุ่นใหม่
ไปแล้ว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 วิ่
อายุไม่เกินยี่สิบห้าปี ที่มีฝันอยาก
เออเออเออโดนน้ำไปเลย
ความ plus size
แล้วย่ามานอน
เพื่อชิงเงินรางวัลรวม
แล้วย่ามานอนเป็นกอริลลาบ้าโง่
ขยะนี่
อืมไอ้สัตว์ระบบ
ทิ้งขยะ
ตัดสินสุดเข้ม
เล่นครับ
ถังขยะ
กรรมการ
แล้วนี้ของใครล่ะ
ได้ในแวดวงแฟชั่นที่ต้องการค้นหาดาว
ไม่ใช่ของปาน
การดีไซเนอร์
ย่าก็หมัวปั้นแหละ
คุณคือคนที่สนใจการออกแบบเสื้อผ้า นี่คือโอกาสที่จะได้ประสบการณ์ใหม่และการการันตีจากตัวจริงของวงการแฟชั่นเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
แต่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  แต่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 
สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืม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 
สามารถติดตามข้อมูลการสมัครเพิ่มเติมได้ที่
ไป เล
Facebook Fanpage กรุงทองพลาซ่าและ Sense Mall Calling all designer นะคะ
ย ไป แต่แรง
ร้อนแบบเนี้ยต้องสู้ด้วยแป้งเย็นโปรเทคไอซี่คูล
เออไป
เย็นสุดขั้วหอม
เออเออ
ใหม่แป้งเย็นโปรเทค
เอ
เดจูออโร่เฟส
อ อย่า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 ทำแบบนี้อย่าอย่าทำแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเกมปันเดี๋ยวปลาตาย เดี๋ยวปลาตาย
Colgate Optic White Purple
เอ้ย วู้ไป
ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้
เก ม
เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
Game over. You dead, you dead, you dead. อย่าเพิ่งตาย เข้าน้ำมาแล้วเข้าน้ำมาแล้ว
ไม่ค่ะ
เกือบตายอ่ะเมื่อกี้
ก็แค่ไปดีแล้ว
เมื่อกี้เกือบ game over
กับมา แล้วความสุขของคุณคืออะไรคะ
Game over.
ชีวิตผมไม่ต่างอะไรจาก
You dead.
เหมือนจะวิ่งไปข้างหน้า แต่สุดท้ายก็ยังวนอยู่ที่เดิม
เออ เออ
โต ผมพยายามอยากให้พ่อยอมรับในตัวผม ผมก็ยังเป็นในกระจกในสายตาพ่อ
โอเคยิ่งผมอยู่ใต้น้ำเท่าไหร่
หนังถาวรแล้วต่อไป
ผมยิ่งมีเก ลังใจ
เดี๋ยวดีที่แสนเศร้าได้แล้วนะเราแพ้เลย
ไอ้ไป
ตะวันลับฟ้า
วิว
ก็จะเป็นเวลาของดวงดาว
ก็จะเป็นเวลาของดวงดาวเหรอ
ดูทีวีกด สามสิบส ดูมือถือกดสาม
สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สิบนาทีโคตรนานแล้ว
ขีดจำกัดศึกดวลแข้งกระชับมิตรของเหล่า
โอเคครับ ถ้าผมจบด่านนี้เมื่อไหร่เนี่ย ไปถึงเซ็กเช็ค เอ้ยเซ็กเอ้ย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 จะกลายเป็นเซ็กไปแล้ว checkpoint เมื่อไหร่ พอผมไปถึง checkpoint เมื่อไหร่ โอเค พอผมไปถึง checkpoint เมื่อไหร่เนี่ย เออ เออ ทุกคนในตอนนี้ต้องติดตามผมด้วย เอ๊ เอ๊ ผมเกือบตุยแล้ว ปลาผมเกือบตายแล้ว ปลาเป็นปลาตายเลยอะ เมื่อกี้ ปลาเป็นปลาตายอะเออ เยี่ยมในที่สุด ในที่สุดผม ก็ได้กลับมาเป็นปลาในนี้สักที แล้วทำไมผมต้องกลับมาอยู่ในบ่อปลาใหม่วะเนี่ย
ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมดใช้
เอ้ย
ช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่
แล้ว ไม่นะผมขึ้นจากน้ำไม่ได้
ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้อง
ไม่ไอไอไอ